และคลิปนี้นะครับ ผมจะมาเล่าเรื่องผีทหาร มีอยู่ปีหนึ่ง ปีประมาณ 2540 กว่าๆแล้วกันนะ ไม่ขอระบุปีนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะรู้อายุผม <laughs> นะครับ ตอนนั้นนะครับ ผมได้เป็นพลทหาร อยู่ค่าย เป็นทรแล้วกันทรถ้าใครเคยเป็นทหารก็จะรู้ได้ว่าทรย่อมาจากอะไร นะครับ ผมมีหน้าที่ ทำความสะอาดกองร้อยกับเพื่อนๆนะครับ และวันนั้นผมเองก็ได้อู้งาน ไปเข้าไปนอน คือเรียกไปหลบนะฮะไปหลบอยู่ในห้องของจ่าเวร ซึ่งห้องจ่าเวรนั้น เป็นที่หวงห้าม ห้ามพลทหารเข้าไปโดยเด็ดขาด แต่ผมเองนะครับเข้าไปนอน นะครับ ในขณะที่เพื่อนๆทำงานอยู่ และทันใดนั้นเองครับกำลังจะหลับตา แต่ไม่ทันได้หลับตาครับ ตอนนั้นยังไม่ได้นอนเลย ได้ยินเสียง รองเท้าคอมแบท เดินเข้ามาใกล้ๆนะครับ และผมเองก็พยายามเอี้ยวตัว หันไปมองตามเสียงนั้นนะครับ แต่ปรากฏว่าร่างกายขยับไม่ได้ ขยับได้แต่เพียง ลูกตานะครับ แล้วลูกตาผมก็หันไปมองนะครับ เห็นผู้ชายนะครับ กางเกงทหาร เสื้อสีดำนะครับ ซึ่งเป็นเสื้อสี ดำที่เขาเรียกว่าเสื้ออะไรนะ ไปรเวทไปรเวทนะครับ เป็นเสื้อสีดำนะครับ และชายคนนั้นก็เดินทะลุประตูเข้ามานะครับ ซึ่งผมเองนะครับ ผมล็อกกลอนไว้อย่างดี ซึ่งถ้าเป็นคนภายนอกเนี่ย ไม่สามารถเข้าห้องนี้ได้เลย นะครับ เดินทะลุประตูเข้ามาและเข้ามานั่งใกล้ๆตัวผม ต้องขอบอกก่อนนะครับ ในห้องจ่าเวรจะมีเตียงคู่นะครับ ผมได้นอนชิด เตียงด้านในซึ่งติดกับกำแพง และ ชายคนนั้นก็มานั่งอยู่ใกล้ๆนะครับ ซึ่งผมก็รู้ได้ทันทีเลยว่า เป็นวิญญาณนะครับ เพราะว่าคนไม่สามารถที่จะเดินทะลุประตูเข้ามาได้ เขานั่งจ้องหน้าผมอยู่ประมาณ 5 นาทีนะครับ ซึ่งผมก็พยายามที่จะ อ้อนวอนเขานะครับ ว่าอย่าทำผมเลย ผมกลัวแล้ว แต่ก็พูดไม่ได้นะครับ พูดไม่ได้ก็คิดในใจสื่อสารทางจิตใจนะครับ ทางจิตของเขากับเขานะ จนทั้งสวดมนต์ทั้งอ้อนวอนขอร้องจนตอนหลังก็คือเขาก็ยังไม่ไปนะครับ ผมก็เลย แช่งไปนะครับ แช่งบอกว่าไม่ให้ผุดไม่ให้เกิดนะครับ ถ้าทำแบบนี้จนได้ผลนะครับ พอแช่งเสร็จก็ได้ผลเขาก็ไปนะครับ ไปแบบว้าหายไปเลยนะครับ แล้วผมก็ขยับตัวได้ ผมก็วิ่งออกจากประตูนั้นไปเลยครับ ผมข้ามนิดนึงครับ วาร์ปในการวาร์ปของเขานี่วาร์ปไปอยู่ตรงประตูนะครับ แล้วก็เดินทะลุประตู ออกไป คือ พูดแล้วขนลุก ผมก็เลย วิ่งไปเปิดประตูวิ่งไปหาเพื่อนนะครับ แล้วก็เล่าเรื่องนี้ให้เพื่อนฟัง เพื่อนก็บอกเฮ้ย เราก็เคยโดน ตอนนั้นก็อู้งานแบบนี้แล้วเขาก็เคยโดนเหมือนกัน ในเคสเดียวกันและรูปร่างลักษณะ ของผู้ชายคนนั้นก็ตรงนะฮะตรงตามที่ผมเจอเลย ผมนอนไม่หลับทั้งคืนเลยครับวันนั้นนอนไม่หลับทั้งคืนเลย เช้ามาผมก็เลยไปขอลาผู้หมวดนะครับ ขอลากลับบ้าน เพื่อที่จะไปทำบุญ เพราะอย่างที่เรารู้กันนะครับ ในค่ายทหารมันไม่สามารถทำบุญได้ นะครับ เพราะมันเป็นเขตหวงห้าม จนผู้หมวดเขาก็เค้นถามว่าทำไมถึงอยากจะกลับบ้าน นะครับ ผมก็ เนื่องจากผมกับผู้หมวดก็สนิทกันพอสมควรนะครับ ผมก็เล่าให้กับผู้หมวดฟัง ผู้หมวดก็บอกว่าฮะ ยังไม่ไปไหนอีกเหรอ พอผมได้ยินคำนี้มาโอ้โหผมขนลุกเลยผมก็เลยบอกเอางี้กันผู้หมวด ช่วยเล่าให้ผมฟังหน่อยเขาเป็นใคร ผู้หมวดก็เล่าให้ผมฟังดังนี้ครับว่า แต่ก่อนเนี่ย มีทหารนายทหารอยู่ท่านหนึ่งซึ่งยศเป็นผู้หมวดเหมือนกันนะครับ มีปัญหาชีวิตและก็ได้ผูกคอขอโทษนะครับ ฆ่าตัวตายนะครับ ที่บ้านพักของเขา แต่วิญญาณก็ยังวนเวียนอยู่ที่กองร้อยนะครับ ที่ผมได้พักอาศัยอยู่ จนกระทั่งวันหนึ่ง พลทหารรุ่นพี่นะครับ บอกก่อนนะครับว่า ทหารเนี่ยมีหน้าที่หลักก็คือ อยู่ยามนะครับ อยู่ยาม คนละ2 ชั่วโมง และรุ่นพี่คนนี้ก็ได้เข้ายามตอนตี 2แล้วเขาก็แอบหลับ ในการเข้ายามเนี่ย ตามกฎแล้วนะครับ ต้องยืน นะครับ ต้องยืนตัวตรงนะครับ แล้วก็ ถือปืน นะครับ เอาปืนไว้แนบกายนะครับผมก็จำไม่ได้แล้วว่าเขาเรียกว่าอะไร นะครับ มันนานมาแล้ว นะครับ ยืนลักษณะมือซ้ายไพล่หลัง มือขวาจับปลายปืน ด้ามปืนอยู่ที่พื้นชิดนิ้วก้อยด้านซ้ายด้านขวา บริเวณเท้านะครับ อันนั้นคือท่าประจำในการยืนยามนะครับ แต่ รุ่นพี่คนนี้นะครับ แอบหลับยามนะครับ แล้วก็ในการเข้ายามเนี่ยจะมีหมวกเหล็กนะครับ เป็นหมวกเหล็ก แล้วก็รุ่นพี่คนนี้เขาถอดหมวกวางปืน โดยที่นั่งหลับนะครับ กอดหมวกเหล็กที่ไว้ สักพักนะครับ มีคนมาตบหัว พลทหารรุ่นพี่ของผมคนเนี้ย แล้วบอกว่ามึงหลับยามเหรอ แล้วรุ่นพี่คนนี้ก็แหงนขึ้นมา มองคนที่ตบเขานะครับ ปรากฏว่าเป็น ผู้หมวดท่านหนึ่งครับ เขาก็บอกว่า รุ่นพี่คนนี้รุ่นพี่เขาก็บอกว่า หมวดตายไปแล้วไม่ใช่เหรอครับ พอนึกขึ้นได้อ้าวหมวดตายแล้วนี่เราเท่านั้นเองครับเขาก็วิ่งรอบกองร้อยเลยหนีผู้หมวดคนนี้นะครับ สืบไปสืบมานะครับผู้หมวดคนนี้ก็จะเป็นคนที่เจ้าระเบียบ หรือเรียกว่าเฮียบนั่นเองนะฮะ ขนาดตายไปแล้วนะครับวิญญาณยังวนเวียนอยู่ที่กองร้อยนั่นเลยนะครับซึ่งทำให้ผมนอนไม่หลับเป็นอาทิตย์นะครับกลัวเขาจะมาหาผมอีก ซึ่งผมก็ทราบดีนะครับว่าท่านก็ วิญญาณท่านก็วนเวียนอยู่แถวนั้นแหละ ทำให้ผมเข็ดไปจนตายครับไม่กล้าอู้งานอีกต่อไปเลย นะครับ อันนี้เป็นเรื่องเล่าจากประสบการณ์ตรงอาจจะเล่าไม่เก่งนะครับ แต่เขาบอกนะครับว่าเป็นเรื่องจริงทั้งหมด ซึ่งจะเล่ากี่รอบผมก็ยังจำได้นะครับ เรื่องก็ผ่านไปเป็นสิบสิบปีแล้วนะครับประมาณ20กว่าปีแล้วนะครับผมก็ยังจำบรรยากาศนั้นได้อยู่เลย นะครับ ขอบพระคุณมากนะครับสำหรับ การรับฟังเรื่องนี้นะครับก็ฝากด้วยนะครับ ติดตามด้วยนะครับขอบคุณมากครับ เดี๋ยวจะมีคลิปต่อๆไปครับในเรื่องของ ประสบการณ์การเจอผีและวิญญาณของผมนะครับซึ่งเจอ หลายเหตุการณ์มากนะครับ โอเคขอบคุณมากครับครับ <laughs> สวัสดีครับ